สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ ว่านเสน่ห์จันทร์เป็นว่านที่ขึ้นชื่อในเรื่องของเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ และเป็นว่านเสริมโชคลาภ มีพลังแห่งการดึงดูดเทวดาให้มาคุ้มครองอยู่ตลอดเวลา วันนี้แอดมินมานำเสนอให้ชมกันห้าชนิดด้วยกันนะคะ หนึ่ง คือว่านเสน่ห์จันทร์ขาว จะมีใบคล้ายกับใบโพธิ์ พื้นใบมีสีเขียว เส้นกลางใบออกสีขาว ก้านใบมีสีขาวหรือว่าขาวอมเขียวค่ะ ออกดอกเป็นกลุ่ม มีกลีบดอกคล้ายกับดอกจำปี ที่กลางดอกจะมีเกสรเป็นรูปแท่งยาวสีขาว เป็นว่านที่ใช้ในทางเสน่ห์โดยเฉพาะ หากปลูกในบ้านมักจะมีคนไปมาหาสู่ด้วยใจรักใคร่ หากฝานเข้าหัว พกพาติดตัวไปด้วย ช่วยเสริมสร้างเสน่ห์ในตัว ร้านค้าบางแห่งจะเอาหัวว่านมาแกะเป็นรูปนางกวัก แล้วแช่น้ำมันจันทร์ ตั้งบูชาในที่สูง นำน้ำมันจันทร์ที่แช่หัวว่านนี้ เอามาทาที่ปาก ก่อนที่จะไปเจรจากับใคร จะทำให้การเจรจาประสบผลสำเร็จ คู่เจรจาจะเมตตาเอ็นดู ก่อนใช้ก็ให้เสกด้วยคาถาอิติปิโสภควา จนถึงภควาติ ยิ่งสวดมากครั้งยิ่งดีค่ะ หากสวดจนครบร้อยจบ จะเป็นมหานิยมสูงสุด ควรปลูกเลี้ยงเอาไว้หน้าบ้านหรือว่าหน้าร้านค้า เมื่อออกดอกให้เอาผ้าขาวมาผูกเป็นการรับขวัญ การปลูกควรเลือกวันอาทิตย์ วันจันทร์ หรือวันอังคาร อย่าให้ตรงกับวันอุบาทหรือว่าวันโลกาวินาศเป็นใช้ได้ค่ะ และควรรดน้ำโดยเสกคาถา นะโมพุทธายะ สามจบก่อนทุกครั้งนะคะ จะได้เพิ่มฤทธิ์ให้ว่านค่ะ สอง เป็นว่านเสน่ห์จันทร์เขียว ใบมีลักษณะเหมือนรูปหัวใจ ปลายใบแหลม โคนใบเว้า ก้านและใบมีสีเขียว ออกดอกคล้ายจำปีสีเขียว ปลูกในบ้านหรือว่าร้านค้าจะเสริมโชคลาภ เมตตามหานิยม ค้าขายดี ว่านชนิดนี้มีกลิ่นหอมอ่อนๆ การปลูกว่านนี้ต้องปลูกในวันจันทร์ค่ะ เมื่อออกดอกก็ให้หาผ้าแพรมาผูกรับขวัญ จะได้โชคลาภมากทวีคูณ ว่านชนิดนี้ปลูกง่ายกว่าเสน่ห์จันทร์ขาว ชอบอากาศชื้น แสงรำไร รดน้ำด้วยคาถานโมพุทธายะสามจบเช่นกัน เพื่อเสริมฤทธิเดช เสริมบารมีให้ผู้ปลูกมากขึ้น สาม ว่านเสน่ห์จันทร์แดง ต้นและใบคล้ายกับเสน่ห์จันทร์ขาว แต่ใหญ่กว่าสองเท่า ก้านใบจะมีสีแดงคล้ำคล้ายเลือดหมู หัวเนื้อในมีสีขาวนวล เป็นว่านที่มีสิริมงคลไม่น้อยกว่าว่านเสน่ห์จันทร์อื่นๆ ในเรื่องเมตตามหานิยมนะคะ ปลูกเอาไว้จะมีคนไปมาหาสู่ไม่ขาด หากเป็นร้านค้า ผู้คนจะเข้ามาจับจ่ายซื้อของอยู่ไม่ขาด ทั้งยังเป็นว่านที่เด่นในทางปกปักรักษาสถานที่ มิให้มีภัยร้ายมาคุกคาม ครูบาอาจารย์สมัยก่อนจะนำหัวว่านชนิดนี้ไปผสมกับว่านอื่นๆ เพื่อใช้ทำพระเครื่องให้เด่นทางด้านเมตตามหานิยม ว่านนี้ควรปลูกในวันอาทิตย์หรือวันจันทร์ ตั้งไว้ในที่แสงแดดรำไร เสกน้ำรดด้วยคาถานะโมพุทธายะสามจบค่ะ สี่ คือว่านเสน่ห์จันทร์ดำ มีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าเต่าเกียรติ ลำต้นและก้านใบมีสีดำแดง ตรงโคนกาบในมีสีแดงจนคล้ำ เนื้อในหัวจะมีสีแดงเรื่อๆ มีกลิ่นฉุนจัด ใบรูปรีเหมือนสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด แผ่นใบเป็นสีเขียวมนๆ หรือน้ำตาลอมดำ ใบจะค่อนข้างยาวนะคะ ออกดอกคล้ายกับจำปีตูม มีกลิ่นหอมแรงมาก ว่านเสน่ห์จันทร์ดำนี้เป็นว่านที่คนในสมัยโบราณ เชื่อว่าบ้านใดปลูกว่านนี้ไว้จะแคล้วคลาดจากมนต์ดำและสิ่งอัปมงคลทั้งปวง กันสิ่งชั่วร้าย ทางการแพทย์แผนโบราณจัดว่านเสน่ห์จันทร์ดำอยู่ในหมู่เบญจผลธาตุ มีสรรพคุณทางยาสูงมาก นำไปปรุงยาตำรับต่างๆได้หลายขนาน มีความเชื่อว่าเป็นว่านประเภทเมตตามหานิยม และว่านเสริมโชคเสริมลาภเช่นเดียวกันกับเสน่ห์จันทร์อื่นๆ และการปลูกควรปลูกในวันจันทร์ และวางไว้ในที่แดดรำไรค่ะ ห้า ค่ะ เป็นว่านเสน่ห์จันทร์หอม หรือว่าว่านเปราะหอม เนื้อในของหัวว่านจะขาวออกเขียว มีกลิ่นหอม เสน่ห์จันทร์หอมนี้จะใบกลมนะคะ ปลายใบแหลม ออกดอกสีแดงม่วง กลีบดอกสีขาว นับเป็นว่านเสน่ห์เมตตามหานิยม ที่นิยมปลูกตามบ้านและร้านค้า เพราะว่ามีฤทธิ์ทางด้านเมตตาสูง เป็นสิริมงคลแก่ผู้เลี้ยง โบราณใช้ทำนางกวัก ค้าขายดีมีโชคลาภ หากปลูกเอาไว้ที่บ้านจะมีผู้นำโชคลาภมาให้ถึงบ้านอยู่บ่อยๆ ปลูกที่ร้านค้าจะมีผู้คนมาอุดหนุนไม่ขาด คนโบราณจะเอาหัวว่านฝานแช่น้ำมันหอม ใส่ขวดใส่โหลเอาไว้เป็นยาเสน่ห์ เอาไว้เจิมหน้าผาก เจิมกระหม่อม หรือว่าทาริมฝีปาก เมื่อจะไปเจรจาการค้าหรือติดต่อธุรกิจ การปลูกจะใช้การแยกหน่อที่เกิดใหม่นำไปปลูกกับดินสะอาด กลบดินให้หัวว่านโผล่ขึ้นมาเล็กน้อย รดน้ำที่เสกด้วยคาถานะโมพุทธายะสามจบค่ะ นอกจากเสน่ห์จันทร์ทั้งห้านี้แล้วยังมีเสน่ห์จันทร์อีกหลายชนิดเลยนะคะ ที่ยังไม่ได้พูดถึง เช่นเสน่ห์จันทร์นาค จันทร์โกเมนเป็นต้น ว่านทั้งห้าชนิดนี้ หากใครอยากหามาปลูกมาสะสม ก็สามารถช็อปผ่านออนไลน์ได้ค่ะ ไม่ต้องเดินทางให้เสียเวลานะคะ กดเข้ามาดูตามลิงก์ที่แอดมินลงไว้ใต้คลิปหรือในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ